สวัสดีครับ มาดูคู่มือการใช้งานโปรแกรม JOMMARN Killer Virus ADS นะครับ and เอ็น ดี เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับโปรแกรมนี้จะอัปเดตเวอร์ชันแบบ auto นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาปั๊บ มันจะมีให้อัปเดตนะอัปเดตปั๊บ แล้วก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เขาจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อัปเดตรายชื่ออัตโนมัตินะครับ กดคำว่า check for update final นะแล้วก็ start ครับ ให้ปิด antivirus ด้วยนะครับ ก็การอัปเดตวันนี้ก็คืออัปเดตอาการล่าสุดนะครับ แล้วก็เวอร์ชันก็จะอัปเดตให้ล่าสุดนะครับ มีอะไรใหม่ขึ้นมา อย่างเช่นตัวนี้มี iPhone Info ก็จะมีให้นะครับ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ต้องไปเสียเวลาไปดาวน์โหลดตัวอัปเดตใหม่นะครับ ก็สามารถเปิดแล้วก็อัปเดตให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ก็วิธีใช้งานในการฆ่าไวรัสนะง่ายๆนะง่ายง่ายมากๆครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับติดไวรัสมาน่าจะหลายตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไวรัสโฆษณานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเสียบเสียบสายนะ ยู เอส บี เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นก็ไปเปิด debugging นะครับ จะเห็นว่า เอ ดี บี ไม่พบการเชื่อมต่อก็คือยังไม่ได้เปิด debug นะครับ ตัวนี้ติดไวรัสอยู่นะครับเวลาเราจะไปกดตั้งค่าเปิด debug หรือว่าโหมดพัฒนานะครับ เราต้องไปเข้าที่ตั้งค่านะ บางทีมันอาจจะมีไวรัสมากวนตรงนี้มันก็อาจจะกดยากนะ วิธีใช้ก็คือถ้าเรากดตรงนี้ทิ้งนะ อย่างเช่นตัวนี้เด้งมาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็กดตรงแท็บนะครับ กดแท็บนี้นะครับ กดแท็บตรงนี้ไปไปตั้งค่านะครับ ไปตั้งค่า ตั้งค่านะ เสร็จแล้วปั๊บ บางรุ่นก็จะเป็นเป็นจัดการระบบนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้ามันเด้งไปอีกแล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ นี่ฮะผมกดเลื่อนหาอย่างนี้นะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ <laughs> ค่อนข้างจะยากมากนะครับ บางตัวค่อนข้างจะยากมากนะครับ กวนมากๆเลยนะครับ ไปตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็กดแท็บออก นะฮะแล้วก็จัดการระบบนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับไปเคาะบิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้มา มันเปิดแล้วนะครับ หน้าเก่าก็ยังอยู่นะครับ หน้าเก่าแต่ว่าเราต้องกดแท็บออกแล้วก็เพื่อจะหานะครับ ต้องไปนิดนึงนะครับ มาเจอตัวที่มันยากนะ ผมเลยทำไอ้ตัวที่มันยากๆให้ดูนะครับ เนี่ยแล้วก็ หมายเลขบิวนะครับ อืมเมื่อกี้ไม่ทัน ถ้าบางตัวมันก็ง่ายนะครับ แต่ตัวนี้ก็มาเจอตัวยากนะครับ ผมทำให้ตัวยากให้ดูเลย ก็ตัวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะนิ่งนะ ก็ค่อยไปกดตรงแท็บนะครับ ที่เราค้างไว้ เวอร์ชัน baseband นี่ฮะ ตรงเนี้ย เวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ ติ๊กไปเรื่อยๆ เป็นพัฒนานะครับ เป็นปั๊บ back กลับนะครับ แล้วก็จะมีเมนูตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็น ไม่ต้องไปกดตั้งค่าใหม่นะ ถ้ากดตั้งค่าใหม่ตัวค่าที่เราเคยตั้งไว้แท็บนั้นมันจะหายไป ต้องไปเริ่มใหม่ไล่ไปใหม่นะครับ ตัวนี้ก็กดแท็บตัวนี้เอา แล้วก็ พัฒนาซอฟต์แวร์ เปิดตัวนี้นะครับ เปิดเสร็จปั๊บ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ มี ยู เอส บี debugging นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็ไปสแกนตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้มันไป detect เพื่อจะ ติ๊กข้อความ ข้อความจะได้ขึ้นมานะครับ ทีนี้กดออกไปเลย ข้อความจะได้เด้งขึ้นมานะครับ ลองกดเรื่อยๆนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือ อ่า มันเคยให้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น อ่า สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่เคยให้สิทธิ์นะครับ มันจะติ๊กให้สิทธิ์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ต้องให้มันขึ้นก่อนนะครับ ติ๊กให้สิทธิ์ อันนี้มันหายไปแล้ว ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันเคยเชื่อมต่อนะครับ มันก็เลยจำได้ ผมจะลองเพิกถอนด้วยนะครับ ก็คือ อ่า สมมติว่ามันยังไม่เคยให้สิทธิ์นะครับ เพิ่งสอนไม่ได้ โอเค ถ้าเกิดเอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่เคยให้สิทธิ์นะครับ มันจะถามให้สิทธิ์ให้เราติ๊กรีบติ๊กนะครับ แล้วแล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นก็มาเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้มันเห็นรุ่นอย่างนี้นะครับ ก็คืออ่าก็คือตัวนี้มันเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ จากนั้นก็อ่าต่อไปครับ เราก็ไปแค่ มันจะยากตรงที่เราไปเปิด debug เฉยๆแต่ว่าการใช้งานง่ายมากๆนะครับ ไปกดคำว่าตรวจสอบไวรัสใน user นะเอาหัวข้อแรกก่อนนะครับ กดไปครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะสแกนตัวแถบตัวนี้แล้วก็นี่คือตัวไวรัสล่าสุดนะครับที่อัปเดตมานะครับ แล้วก็ข้างขวาก็จะเป็นแอปที่อยู่ในเครื่องเรานะฮะหัวข้อแรกจะเป็นอยู่ในเครื่องนะครับไม่ก็คือในระบบ user นะไม่ใช่ในระบบ system นะครับ ก็สแกนแบบ พื้นฐานนะครับ ยังไม่ถึงละเอียดนะครับ ตัวนี้ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จปั๊บให้เรากดคำว่าสแกนไวรัสแบบละเอียดนะครับ กดเสร็จปั๊บมันจะมีข้อความเตือนนะครับ ข้อความเตือนพวกนี้มันจะเตือนแค่ว่าถ้ามีเราแอปธนาคารอย่างเช่นตัวนี้มีแอปธนาคารที่เป็นของธกสนะครับ มันก็จะ ล็อกไว้นะเพื่อให้เราป้องกันที่ว่าเราไปลบไปลบเผลอลบนะครับ แอปของลูกค้านะครับ ก็มีหลายแอปที่ผมล็อกไว้นะครับอย่างเช่นพวก Shopee พวกอะไรที่ลูกค้าก็ติดตั้งไว้นะครับ แอปที่จำเป็นต่างๆของลูกค้านะเพื่อป้องกันเราไปลบของเขานะงานจะเข้าเขาจะว่าเอานะครับ ทีนี้ก็ ติ๊กโอเคไปครับ ถ้ามันมีโอเคเราก็ติ๊กไปเรื่อยๆอ่านไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการตรวจตรวจสอบไวรัสนะฮะ พบไวรัสสิบรายการทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถูกติ๊กเลือกแล้วเขาก็จะติ๊กให้อัตโนมัติแล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นครับเราไปที่หัวข้อ ฆ่าไวรัสเลยนะครับ และปลดล็อกตัวนี้กดเลย แล้วเราก็ดูที่โทรศัพท์ไปด้วยนะครับ รอก่อนนะครับ มันก็จะเด้งมาแอปที่สอง มันก็จะบอกว่าเราลบไปแล้วนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง
สวัสดีค่ะ มาแจกให้
เห็นไหมครับไวรัสยังเด้งอยู่นะครับ
น่ารักอีกแล้ว
เห็นไหมครับ
น้องฮัลโหลโปโล
ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองนับดูก็ได้มันครบสิบหรือยัง สี่มั้ง ห้า สังเกตไวรัสยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ไวรัสโฆษณานะยังอยู่นะครับ มันยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ โปรแกรมยังทำงานอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตไวรัสเริ่มจะหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่หยุดนะฮะเอาให้ให้ครบเลยนะครับ เอาจนกว่าเขาจะนิ่งนะครับ จำไม่ได้แล้วว่ากี่แอปแล้ว ก็สังเกตเลื่อนดูกันนะฮะติ๊กมันหายไปหมดหรือยัง อ๋อน่าจะหมดแล้วนะครับ อ่าก็คือติ๊กที่ระบบติ๊กไว้ก็คือตัวไวรัสนั่นเองน่าจะหมดแล้วนะครับ เรามาลองสแกนดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ ตรวจสอบไวรัส user นะใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็สแกนไวรัสแบบละเอียดนะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ใช่ไวรัสนะครับมันเป็นการบล็อกตัวแอปที่มันอยู่ในตัวเครื่องของลูกค้านะครับไม่ให้เราไปติ๊กนะครับ มีหนึ่งรายการยังเหลืออยู่นะครับ เมื่อกี้ยังเหลือหนึ่งรายการนะครับเราไปรีบก่อนแล้วกดฆ่าไวรัสเลยครับ อ่ะไม่มีนะไม่มีนะมันมันแจ้งผิดนะครับก็คือหมดแล้วนะครับอ่าตัวต่อไปนะสมมุติว่ายังไม่หายนะครับยังไม่หายสมมุตินะฮะสมมุติ อ่าก็คือไวรัสมันยังเด้งอยู่นะกวนใจเราอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไวรัสนะครับเป็นแอปของระบบ ให้เราสแกนอีกรอบหนึ่งนะเพื่อความชัวร์ถึงจะถึงจะหายไปแล้วนะให้เราสแกนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับบางตัวไวรัสบางตัวมันซ่อนอยู่ในระบบ System นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับตรวจสอบไวรัสใน System ครับ เมื่อกี้ไม่พบการเชื่อมต่อเอาใหม่นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ครับแล้วก็ตรวจสอบไวรัสใน System ครับเขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดคำว่าสแกนไวรัสแบบละเอียดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไวรัสนะครับ นะเจอเห็นไหมครับ เจอสามรายการนะครับ แล้วก็จากการลบมันเลย ตัวนี้สังเกตนะครับมันจะเป็นค่าไวรัสปลดล็อกสองนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับหนึ่ง สองนะครับ ทีนี้ก็ สแกนไวรัสอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ สแกนไวรัสแบบละเอียดนะครับอันนี้ไม่ใช่ไวรัสนะครับ อันนี้มันมองเห็นเป็นตัวธนาคารเป็นไวรัสนะฮะแต่มันไม่ติ๊กให้นะครับไม่จำ ก็คือไวรัสหมดแล้วนะครับถ้าเกิดเรากดปั๊บ กรุณาเลือกแอปที่ต้องการลบก็แสดงว่า ไวรัสหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไวรัสหมดแล้วนะครับก็ อีกกรณีหนึ่งนะครับสมมติว่า ระบบไวรัสมันมีล่าสุดขึ้นมานะบางทีเราอัปเดตตามมันไม่ทันนะครับ ก็จริงๆเราก็อัปเดตวันต่อวันนะครับ สมมุติว่ามันยังเด้งอยู่นะฮะสมมติว่ามันยังเด้งอยู่นะในกรณีที่มันไม่หายนะครับมันยังเด้งอยู่นะครับให้เรามาที่การตรวจสอบไวรัสใน user นะครับเพื่อจะทำการ ลบไวรัสแบบ manual นี่คือเราลบเองนะครับ เราไปที่ ตรวจสอบไวรัสใน user นะครับ เหตุผลที่ใช้ใน user เพราะว่า ในไวรัสตัวนี้มันสามารถดูรายการที่ไม่ได้เยอะเกินนะครับ ถ้ามันถ้าเรากด System มันจะเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอ ก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองลองตัว user ก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จปั๊บเรามาหาชื่อที่มัน ไม่ใช่แอปทั่วไปชื่อแปลกๆนะฮะลองลบดูนะครับ ลองลบดู Tinder น่าจะเป็นอันนี้เป็นแอปที่มันไม่ได้แปลกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในโอมิเห็นไหมครับ เห็นไหมคำว่าโอมิมันจะไม่ให้เราลบนะครับ เพราะว่าเป็นแอปของลูกค้าที่เขาใช้งานอยู่นะครับ ก็คือเป็นแอปหาคู่นะตัวนี้ อ่า up to down อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าแอปอะไรนะครับ แต่ผมจะลองยกตัวอย่าง อย่างเช่น สมมติว่าตัวนี้แอปมันเป็นแอปที่เป็นไวรัสนะครับ มันยังเด้งอย่างนี้ครับมันเด้งอยู่นะ มันเด้งสมมติว่ามันเด้งอยู่นะครับ แล้วก็ กดติ๊กได้เลยนะครับ สังเกตว่าไอ้ติ๊กได้เลยก็คือมันไม่ได้แอปสำคัญอะไรมากนะครับ แล้วก็ติ๊กเสร็จปั๊บ แล้วก็ ฆ่าไวรัสนะครับฆ่าไวรัส user ก็จะเป็นฆ่าไวรัสแบบปลดล็อกธรรมดานะครับ ไม่มีสองนะครับ แล้วกดเนี่ย ทำไปจนกว่าไอ้หน้าตัว อันนี้มันจะหายนะครับ ทำจนกว่าหน้านี้จะหายนะ ก็คือไม่มีไวรัสเด้งขึ้นมาแล้วนะทำไปจนเรื่อยๆนะครับ จนไม่มีไวรัสเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทั้ง สาม วิธี วิธีที่หนึ่ง user ที่สอง ระบบ system แล้วก็ manual นะจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะ พอเจอไวรัสนะฮะพอเจอไวรัสตรงไหนก็เอารบกวน user ทุกท่านนะช่วยแจ้ง ไวรัสมาด้วยนะครับ หรือแคปรูปมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าเจอไวรัสตัวนี้นะครับที่ไม่มีอยู่ในระบบนะครับ ก็ช่วยกันแจ้งเข้ามานะครับ เราจะได้อัปเดตไวรัสให้ท่าน ได้ต่อเนื่องแล้วก็ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับผม โอเคครับผมก็วิธีใช้งาน วิธีลบไวรัสโฆษณาใน ตัวโปรแกรม JOMMARN Killer VIRUS ADS ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันต่อไปก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ